สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Me Rider อีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะอยู่ที่โรงแรมแสนโฮเทลนะครับผมเพราะว่าวันนี้เขามีงานกิจกรรมของทาง Mitsubishi Motor นะฮะมามีรถมาโชว์แล้วก็ให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทดสอบขับขี่ได้นะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมไปครับ นะครับก็มีรถมาโชว์เยอะแยะเลยนะครับ ลูกค้าก็เจาะทยอยเข้ามาดูรถทดสอบขับขี่กันนะครับ ตรงนี้มีซุ้มนะครับ ตรงนี้ ก็คือการ ใช้ไฟจากตัวรถ Outlander PHEV นะครับผม ในการประกอบอาหารนะครับโอ้โห น่าทานมาก ก็คือตัวรถสามารถจ่ายกระแสไฟให้กับ กำลังไฟ AC 1,500 วัตต์นะครับผมในการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างเช่นตอนนี้ก็คือใช้เตาไฟฟ้านะครับผม ก็คือว่า ตัวการจ่ายกระแสไฟของเขาจะต้องใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกิน 1,500 วัตต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ตัวอย่างนะฮะว่า อะไรบ้างอย่างเช่นตะเกียงไฟฟ้า 6.5 วัตต์นะฮะ ลำโพง 20 วัตต์ เครื่องทำกาแฟอัตโนมัติไฟฟ้านะครับ 1,310 วัตต์ครับ เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับโอ้เครื่องปิ้งขนมปัง ก็ 180 วัตต์นะครับเตาปิ้งย่างไฟฟ้า 1,300 นะครับผม นี่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าคร่าวๆสมมติว่าเพื่อนๆไปแคมปิ้ง รถคันนี้สามารถจ่ายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อนๆนำไปได้เลยนะครับย้ำว่าต้องไม่เกิน 1,500 วัตต์นะครับผม นี่นะฮะ ลูกค้าที่เข้ามาชมงานสามารถทานได้นะครับก็ทำไข่ดาวไส้กรอกแฮมนะครับผม นี่เราเข้าไปเลยนะครับ และนี่คือโฉมหน้าของรถ Outlander นะครับ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ Plug-in Hybrid EV นะครับ การขับเคลื่อนของเขา 80% จะเป็น ไฟฟ้านะครับ รูปทรงของเขาก็จะมาเป็นแบบของ รถครอบครัว SUV นั่นเองนะครับผม ส่วนออปชันภายในเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันทีหลังนะครับ เราไปดูในงานดีกว่าครับ มีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับหน้าโรงแรมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ สแกนวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ตามมาตรการช่วงนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเข้ามาบริเวณนี้นะครับ เพื่อลงทะเบียนนะครับผม แจ้งความจำนงในการทดสอบขับขี่รถได้นะครับ ตรงนี้ลงทะเบียนนะครับผม ทางด้านหลังก็เป็น พื้นที่รับรองลูกค้านะครับ รับรองลูกค้านะครับ และในงานจัดเตรียมเครื่องดื่ม ขนมเบเกอรี่ ให้กับลูกค้า มานั่งคุยนั่งสนทนากันนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กรอกลงเอกสารนะครับ ในการแจ้งความจำนงในการทดสอบขับขี่รถ ที่มีรุ่นในวันนี้ก็คือ Outlander PHEV นะครับผม แล้วก็ Pajero Sport นะครับ แล้วก็ Xpander นะฮะ นี่นะครับ ลูกค้าเยอะเลยนะครับ ดูแลกันอย่างดีครับวันนี้ นะครับ ทางโรงแรมก็จัดเตรียมอาหารเครื่องดื่ม รับรองลูกค้านะครับ เยี่ยมมากเลยครับผม สุดยอด สุดยอด เมื่อลูกค้าลงทะเบียนต้องการที่จะทดลองขับขี่แล้วทำยังไง อ้าวรถไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเอาไปทดสอบขับขี่กันหมดแล้วนะครับ จุดนี้ เอาไว้สำหรับให้ลูกค้า มาทดลองขับขี่กันดูนะครับ กับรถที่มีอยู่ในงานนะครับ โอ้โห มีไทรทันมาจอด ด้วยนะฮะ นี่ครับผม รถที่เอามาโชว์ในงานในวันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามข้อมูลกันได้นะครับ Outlander นะฮะผม PHEV นะฮะ Xpander Xpander Cross นะครับ แล้วก็ Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Outlander PHEV จอดตรงนั้นนะครับผม เป็นเทคโนโลยีของทาง Mitsubishi ที่ให้ลูกค้าที่สนใจมาดูตัวรถภายในได้เลยนะครับผม และใกล้ๆกันนี้นะครับก็มี อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเช็ครถ
ใช่ค่ะ บริการเช็ครถฟรีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
อันนี้บริการฟรีนะฮะทุกยี่ห้อเลยนะครับผมของทาง
ค่ะ ค่ะค่ะ
Mitsubishi Motor นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาโชว์ในงานโชว์ในตรงนี้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
มีแนะนำว่ามีอะไรบ้างได้ไหมครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม และฟรีด้วยนะครับ
ตัวที่เรานำมาโชว์วันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องนะคะ
ครับ น้ำมันเครื่องนะครับผม
ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะคะสำหรับรถดีเซลนะคะ
กึ่งสังเคราะห์สำหรับดีเซลนะครับ
สำหรับรถดีเซลค่ะค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำมันเกียร์นะคะสำหรับรถอีโคค่ะค่ะ
น้ำมันเกียร์ครับ อีโคคาร์นะครับนี่นะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ที่ใช้คู่กับตัวนี้เหมือนกัน ใช้คู่กันนะคะ
ใช้คู่กันเลยนะครับผม
เพราะว่า บางรุ่นจะต้องใช้6+1บางรุ่นก็ใช้6+1+2แล้วแต่ว่าจะใช้7ลิตรหรือว่า8ลิตรนะคะแล้วแต่ละรุ่นนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำมัน power นะคะ
น้ำมัน power นะครับ
พวงมาลัย power เนาะ
สำหรับรถรุ่นที่มีพวงมาลัย power นะครับผม
ใช่ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นเกียร์ CVT ก็ไม่ต้องใช้ค่ะ
โอเค ตามนี้นะครับ
ในส่วนของนี่เป็นน้ำมันเบรกนะคะ
น้ำมันเบรกครับผม
ค่ะปัจจุบันเราจะใช้เป็นตัว.4ทุกรุ่นเลยนะคะ
.4 ทุกรุ่นของทุกรุ่นเลยนะครับผม
ค่ะตัวนี้ใช่ ตัวนี้เป็นน้ำยาฉีดเบรกนะคะทำความสะอาดเบรกทั้ง4ล้อได้ทุกรุ่นเหมือนกัน
ตัวจานเบรกนะฮะโอเค
ใช่แล้วค่ะตัวจานเบรกเนาะ ตอนนี้จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะ ไส้กรองน้ำมันเครื่องค่ะ
ไส้กรองน้ำมันเครื่องครับผม
อันนี้จะเป็นไส้กรองเชื้อเพลิง
ไส้กรองเชื้อเพลิงไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับดูตามนี้ได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆเลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องเหมือนกัน
ครับ
แต่ละรุ่นเพิ่นเอามาหลายรุ่นเหมือนกันค่ะเอามาหลายรุ่น
อ๋อเอามาหลายรุ่นนะครับ
จะสังเกตดูว่าถ้าเป็น oil filter จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ถ้าเป็น
ครับผม
fuel filter จะเป็นไส้กรองเชื้อเพลิงค่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้คู่กันเมื่อสักครู่นะคะ
เหมือนกันเมื่อกี้สักครู่นะครับผม
ค่ะตัวนี้เป็นน้ำยา หม้อน้ำหรือว่าน้ำยา coolant นะคะ
น้ำยาหม้อน้ำนะครับผมดูตามนี้ได้เลยเผื่อเลือกใช้ได้ถูกต้องนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับ รถเบนซินค่ะ
สำหรับรถเบนซินนะครับน้ำมันเครื่อง
ค่ะเราก็จะเอามาคู่กันนะคะ
คู่กันนี่แหละครับมีรหัสของเขาด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะมีสังเคราะห์ร้อยแล้วก็กึ่งสังเคราะห์ค่ะ อันนี้เป็น warranty part
ดูไว้นะครับก็ สำหรับรถมิตซูบิชิก็เลือกตามนี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะสำหรับด้านในจะเป็นการตรวจเช็คฟรีนะคะเรียนเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ครับมีการตรวจเช็คฟรีนะฮะ
เราจะมีรายการตรวจเช็คฟรีทั้งหมด 22 รายการนะคะ โดยช่างหัวหน้าช่างผู้ชำนาญการนะคะ ก่อนตรวจเช็คก็จะมีการคลุมผ้าที่แก้มรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ
ครับ
หน้าช่างนะคะ
ป้องกันรอยขีดข่วนการเปื้อนด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ พี่สมคิดปกติเช็คอะไรบ้างคะ แจ้งได้เลยนะคะ
พูดคร่าวๆได้เลยนะครับว่าสามารถเช็คเบื้องต้นนี่ทำอะไรได้บ้างนะครับผม
ค่ะ
ครับน้ำเครื่องก็จะเป็นพวก น้ำหล่อเย็นนะครับ
น้ำหล่อเย็นครับ
ครับ พวกสารเหลวน้ำมันเบรก
ครับ
ครับ ระดับน้ำกลั่นครับ
น้ำกลั่นนะฮะ
ครับ ครับพวกขั้วแบตนะฮะ
เช็คขั้วแบตนะครับว่าอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นน้ำฉีดกระจกซึ่งเดี๋ยวเราเติมให้เลยครับ
ครับผม เช็คและเติมให้ตรงนั้นเลยนะครับ มันเป็นน้ำยา
แกลลอนเป็น coolant แต่ต้องบอกนะว่าเป็นน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่านะครับผม
ไม่ใช่แกลลอนเป็นน้ำเปล่าสำหรับน้ำสะอาดเนาะสำหรับ
ครับทำความสะอาดกระจก
ฉีดกระจกค่ะ
น้ำสะอาดสำหรับฉีดกระจกนะครับ
แล้วก็ตรวจเช็คระดับน้ำมัน
อันนี้ขอความรู้นิดหนึ่งเราสามารถผสมสารบางอย่างเพื่อทำในการช่วยให้กระจกมันสะอาดมากขึ้นได้ไหมครับ แนะนำว่ายังไงดี
ทางมิตซูบิชิเขามีน้ำยาสำหรับทำความสะอาดกระจก ของมิตซูบิชิเองครับ
สามารถผสมเข้าไปในนี้ได้เลยใช่ไหมครับผสมกับตัวน้ำได้เลยนะครับอ๋อ
ได้ครับครับ ได้เลยครับ
เข้าใจแล้วครับ
แต่ถ้า ไม่มีก็น้ำเปล่าไม่ได้
ได้ครับผม
ครับ ครับ
ใครที่รักรถมากมากนิดนึงก็เติมน้ำยาเพิ่ม
ไว้เช็คระดับ
ได้
เข้าไปนะครับผม
ใช่ค่ะเป็นน้ำยาฉีดกระจก เติมผสมเข้าไปได้เลย ไปเป็นการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะคะ
22 รายการที่ในการเช็คนี่คือเป็นเรื่อง เช็คคร่าวๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เช็คด้วยสายตาค่ะ
เช็คด้วยสายตานะครับผม ต่อไปก็เป็นวัดระดับน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
ครับผมเช็คระดับน้ำมันเครื่อง
ครับ
ครับ
เช็คน้ำมันเครื่องปกติเนาะ ตรวจสอบระดับไฟฉายตรวจสอบระดับ
ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็สำคัญกับการใช้รถใช้ถนนการขับขี่เดินทางอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับ จะเป็นการสำรวจจุดรอยรั่วนะครับ
สำรวจจุดรอยรั่วต่างๆที่อยู่ตรงบริเวณเครื่องยนต์นะครับผม
สายพานนะครับมีรอยฉีกขาดไหม ความตึงสายพานครับ
ครับ ตัวสายพานด้วยนะฮะ
ครับระดับขั้วปลั๊กเป็นขั้วปลั๊กว่ามีการหลุดหลวมหรือเปล่าครับ
อ๋อ สังเกตขั้วปลั๊กว่ามีแน่นไหมอะไรยังไงบ้างนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บเข้าที่นะครับ
ครับ การยึดแน่นขั้วแบตครับ
ครับผมตัวยึดขั้วแบตนะฮะ
เห็นเนาะ ครับ ได้ปกติดีครับ
เลขไม้ด้วย
ปกติ มาเช็คความสะอาดนิดนึงนะครับอันนี้คือครบหมดแล้วนะครับผม
ครับ ครับส่วนหน้าเครื่องครับ
มีลมยางด้วย
นี่คือส่วนของเครื่องยนต์นะตรวจเช็คลมยางนะครับเพราะก็เป็น ส่วนหนึ่งที่สำคัญกับการขับขี่ด้วยเช่นกันนะครับ
ต้นผมจะดูสเปคเนาะ
มีลมยางทั้งสี่ล้อ
ครับ
สเปค
ดูที่สเปครถก่อนนะคะ
เพื่อนๆไม่ทราบว่า รถของท่านเติมน้ำลมขนาดระยะขนาดไหนเงี้ยก็มาดูสเปคเครื่องยนต์ได้
สเปคจะอยู่ด้านข้างนะ
สเปคของการเติมลมได้นะครับ
ใช่ครับจะอยู่ตรงเสาประตูครับ
อยู่ตรงเสาประตูตรงนี้นะครับนี่
คันนี้จะเบอร์ยาง205
Xpander นะครับ
ครับผม 20555
ครับ
โอเค
R15
205 55ครับผู้โดยสาร1 ถึง 5 คนผมจะเติมหน้าอยู่30ครับล้อหลังอยู่ที่30เหมือนกัน
ครับผมเราก็ดูข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับที่เขาแปะมาติดกับรถมาเลยนะครับผม
ครับ
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับทุกส่วนของรถมีความสำคัญหมดนะครับผม อุปกรณ์พร้อมนะครับ
อันนี้เกินมานะฮะ
อ๋อเติมลมเกินก็ต้องเอาออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะลดแรงดันให้อยู่ใกล้ standard เนาะ
ครับ อ่อนไปมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ เพราะว่ายิ่งเป็นล้อหน้านี่จะมีผลกับการบังคับเลี้ยว ความรู้สึกซึ่งมันจะส่งผลตรงๆกับพวงมาลัยกับผู้โดยสารโดยตรงเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็มีผลกับยางครับ
ครับผม
นี่ครับ30 PSI ฮะ
บางทีเรื่องง่ายๆนี่เราไม่สามารถที่จะละเลยได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับก็เช็คให้ครบทั้ง4ล้อนะครับ
โดยรวมแล้ว มีประมาณนี้ครับ
นี่คือ
เพราะว่าเมื่อกี้มี
ประมาณนี้คือ
เรื่องของการเช็คไฟแสงสว่างซึ่ง
ออกไปทหาร
ครับผม
เราเช็คไปก่อนหน้าที่รถจะเข้ามาครับ
มีเช็คเรื่องระบบของไฟแสงสว่างนะครับการขับขี่เป็นการแจ้งเตือนให้กับรถที่ตามมาแล้วก็คันที่อยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
โอเคงั้นขอบคุณทางทีมช่างมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นแบบ การเช็คบริการเช็คตรวจเช็คนะครับแล้วก็ได้ความรู้มา เล็กน้อยมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับผมสำหรับการเช็ครถบริการจากทางมิตซูบิชิแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่ได้โชว์ไปนะครับผมเพื่อนๆก็เลือก <coughs> ให้ถูกต้อง กับตัวรถที่เพื่อนๆใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่มีความเข้าใจอะไร สามารถโทรสอบถามกับทางศูนย์มิตซูบิชิ หรือว่ารถค่ายอื่นก็สามารถโทรปรึกษากับทางทีมงานประจำศูนย์นั้นๆได้เลยนะครับว่ารถของท่านใช้อย่างนี้ต้องใช้อุปกรณ์ยังไงบ้าง น้ำมันอะไรต้องเพิ่มเติมอะไรไหนแล้วก็ เช็ครถตามระยะทางเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับผม ที่เดินไปเดินมาตอนนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับมองหาพริตตี้อยู่นะครับ <laughs> ไม่มีหาไม่เจอนะ โอเคครับก็อันนี้นะครับเป็น เรื่องราวคร่าวๆของงานกิจกรรมของทาง Mitsubishi Motor นะครับในการให้ลูกค้าที่สนใจทดลองขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นOutlander PHEV นะครับผม Pajero Sport ก็มีนะครับผมแล้วก็ Xpander นะครับในการทดลองขับขี่ สนใจทดลองขับขี่ก็ลองติดต่อกับทาง Mitsubishi Motor ที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อนๆได้เลยนะครับผมก็เรื่องราวคร่าวๆครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับกับบรรยากาศนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด Share กด Subscribe ติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ